โอเคทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ฮะ แล้วก็วันนี้ฮะ เรามาอยู่กับเกม Geoguessr ใน map ที่ใช้ทดสอบความรู้ทั่วไปของเรากันฮะ map ชื่อ Eco Location เนาะ map นี้จะเป็นยังไง map นี้จะเป็น map ที่ลงมาแล้วเห็นตำแหน่งที่มันค่อนข้าง specific ฮะ แต่อาจจะไม่ได้ specific มาก แล้วก็ให้เราทายฮะว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนเนาะสามารถใช้ฝึกได้ฮะกับ map แบบเนี้ยก็เรามาดูกันเลย เราตั้งไว้ no move แล้วก็ไม่ได้ set time limit ก็ได้ฮะ อันนี้นี่เห็นไหม ลงมาปุ๊บเห็นแคนเบอร์ราเลยไหมฮะ <laughs> เห็นแคนเบอร์ราเลยแคนเบอร์ราคืออะไรฮะ เมืองหลวงของออสเตรเลียเนาะ คือตรงนี้ชึบแล้วเขาเขียน B52 Kings Highway ไปทางทิศตะวันตกครับผม แสดงว่าเราควรจะซูมที่ B52 ก่อน แต่ขอดูก่อนว่ารอบๆนี้มีอะไรไหม B52 มันคือถนนเส้นนี้ไหมฮะ B52 คือถนนเส้นนี้ครับผม แล้ว Kings Highway มีคูมาด้วย คูมา คูมาจะอยู่ก่อนหรืออยู่หลังเนี่ย B52 ผมว่าคูมาน่าจะต้องเป็นชื่ออะไรสักอย่างแน่เลย ฟอร์มหนึ่งเลน ลองซูมไปดูตรงนี้สิชึบตรงนี้ล่ะ King Highway เหมือนกัน บังเกนดอร์ บังเกนดอร์อยู่ตรงนี้ครับผม แสดงว่ามันอยู่ระหว่างแคนเบอร์รากับเมืองนี้ แล้วก็บัตบานเทนมาสเบย์อยู่นี่ โอเคฮะ ต้องอยู่ถนนเส้นนี้ แล้วก็ระหว่างตรงนี้ มันเป็นวงเวียนใช่ไหมแคนเบอร์ราเอฟ ตรงนี้มีป้ายไหม ไม่มีครับผม Atkinson Street โอเคฮะ Atkinson Street จำชื่อไว้ก่อนแล้วก็ดูกันว่าจุดตัดของ B52 กับ Atkinson Street ที่เขาว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะ แต่ว่าไม่ถึงตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ยังไม่ใช่ครับผม
ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ฮะ แต่อันนี้เหมือนจะเข้ามาที่เมืองแคนเบอร์ราแล้วนะ เรามาลองไล่ๆหา Atkinson Street กันดีกว่า
ไปทางทิศใต้นะแล้ว roll line up อะ roll line up คือซ้ายขวาครับผม Atkinson Street ยังไม่ใช่ครับผมแต่มันเป็นวงเวียนนะอันนี้ไม่ใช่วงเวียนอะงั้นขอเฮ้ยอันนี้อะไรเหมือนจะไม่ใช่ครับผม
ผมงงมากเลย ผมหาไม่เจอ แบบว่า เฮ้ย Kings Highway อยู่นี่ Atkinson Street ไม่มี ใช่ฮะ ไม่มีฮะ ผมว่ามันต้องอยู่เมืองเนี่ย แล้วเป็นวงเวียน นี่ไง นี่เจอแล้วฮะ เจอแล้ว เจอแล้ว 5K ครับผม แบบฝึก skill Geoguessr ฮะ skill ทั่วๆไปเลยหา road line up หาอะไรพวกนี้เนาะ ประเทศต่อมาครับผม อันนี้น่าจะเป็นโบลิเวียใช่ไหมฮะ แล้วดูซิ road line up เป็นยังไง ถนนเฉียงมาอย่างนี้แสดงว่าต้องอยู่ทิศ เนี่ย ทิศเนี่ย ถนนเส้นนี้ครับผม ถนนเส้นนี้แน่ๆครับผม แต่ว่าจะเป็นตรงไหน มีจุดสังเกตอะไรไหมฮะ คารามาคา โอเคครับผม อาจจะไล่หาคารามาคา คำว่าคารามาคาในถนนเลข4เนาะ เจอไหมเนี่ย ซานแอนโทนิโอ อันนี้ เราต้องการคารามาคาเนาะ มีสะพานลอยอยู่ทางข้างหน้าครับผม แล้วก็สะพานลอยทางข้างหลังด้วย หรือว่าไม่ใช่สะพานลอย แต่เป็นสะพานรถยนต์ แต่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ผมว่าสะพานลอย ข้างหน้าสะพานลอย ข้างหลังสะพานรถยนต์ฮะ แล้วก็คารามาคาอยู่ข้างๆครับผม นี่ไง คารามาคาอยู่นี่ โอเค ถนนนี้ก็ถูกต้องครับผม North East มีทางแยก ก็น่าจะเป็นตรงนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามมีทางแยกไหม มีครับผม ข้างล่างมีสะพานไหม เหมือนจะไม่เห็นนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่อ่ะ ทำไม ทิศ North ถูกต้อง ทิศ South ทิศ South เหมือนมีอะไรวนๆขึ้นไปเลยอะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีอะ แปลกๆแหละ แต่คารามาคาอยู่นี่ครับผม มันอาจจะถูกต้องแหละ แต่ ไอเนี่ย ผิด Google Map ผิด แต่ผมถูก คุณว่าไงฮะ ลองดูดิ โอเคฮะ ถูกต้องแล้วครับผม 5,000 คะแนนฮะ มันคือแยกตรงนี้ครับผม แล้วก็ ประเทศที่3 หมุนดูรอบๆก่อนฮะ ขับรถเลนขวา กิโลเมตรตรงนี้ ขอนึกก่อนนะ อันนี้มัน คล้ายๆภาษาโซนสเปนฮะ แต่ว่านี่ไม่ใช่สเปนครับผม หรือจริงๆนี่คือสเปน ผมไม่น่าใช่นะ อาจจะเป็นอาร์เจน หรืออาจจะเป็น โบลิเวียชิลี อะไรอย่างนี้ ท้ายรถสีขาวอีกแล้วครับผม แล้วก็ ผมว่าโบลิเวียอีกแล้ว โบลิเวียอีกแล้วแน่เลย เสามันดูเสาใหญ่ๆเนาะ แล้วผมไม่คุ้นไอ้หลักกิโลเมตรตรงนี้แหละ ว่าเป็นของชิลีหรืออาร์เจนตินา คาราโคโล ลองซูมถนนเส้นเดิมฮะคาราโคโลนี่ไง Road line up ก็คือเส้นนี้เขาบอกขับกลับรถใช่ไหมกลับรถ ทิศใต้กลับรถแสดงว่าคาราโคโลอยู่ทิศเหนือ แล้ว กิโลเมตรที่176มีทางกลับรถครับผมน่าจะต้องซูมไปดูแล้ว เลื่อนไปอันนี้ใช่ไหม เป็นไปได้ไหมฮะเนี่ยอันนี้ทางกลับรถอยู่นี่ ตรงนี้ North East มีทางแยกครับผมอ้าวก็มีทางแยกน่าจะถูกต้องแล้วฮะ ถูกไหม ก็อยู่ตรงนี้ชึบโอเค ต่อมาครับผมรอบที่4ฮะ MR คือถนนของเอสวาตินีครับผม MR แล้วหา MR 9ฮะMR 9อยู่นี่ แมนซินิไปทางทิศเหนือ นางกาโนไปทางทิศใต้ครับผมนารังกาโนอยู่นี่ แล้วแมนซินิโอ้แสดงว่าอยู่ระหว่างนี้อาจ จะยังไม่ช่วยอะไรมากฮะ แล้วนี้เขียนว่าอะไร นคร เยนีกับ ซิก ซินิอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ซูมไปดูใกล้ๆก่อน ถ้าไม่ซูมก็ลองหา road line up ดูครับผม road line up ถนนเฉียงทางนี้แล้วมีแยกเฉียงทางนี้ฮะเป็นตัว T นะเฉียง 11 นาฬิกาไป5 นาฬิกา นี้ 11 นาฬิกาไป5 นาฬิกาได้อยู่นะ มันอยู่ระหว่างนี้เลยหรือจะเป็นนี้อันนี้ไม่น่าใช่ เราต้องการ 11 นาฬิกาไป5 นาฬิกาครับผม ตอนนี้ฮะ แล้วก็อยู่ถนนตรงนี้ได้หมดเลยฮะตอน แมนซินิไม่มันบอกว่าไปแมนซินิ แต่สามแยกเป็นตัวทีไปทางนี้ Golf Estate Project คานาน ยังหาไม่เจอเลยแฮะ ทางซ้ายเมื่อกี้เหมือนผมมองโฟกัสทางขวาฮะผมลองมองทางซ้ายอันนี้ อยู่นี่แสดงว่านี่มันคือแยกนี้ใช่ไหม Road line up สิ11 นาฬิกาไป5 นาฬิกา11 นาฬิกาไป5 นาฬิกาถูกต้องฮะแล้วก็ แยก South West แยก8 นาฬิกาก็ถูกต้องฮะมันคือตรงนี้โอเค โอเคครับผม แล้วก็รอบสุดท้ายฮะ ภาษาอาหรับ ภาษาอาหรับแล้วก็เสานี้น่าจะเป็น ทูนิเซียใช่ไหมฮะ ติดทะเลอย่างนี้ก็น่าจะถูกต้องแฮะ รถคันนี้กล้อง Gen 3 เสาไฟแบบนี้ มันมีป้ายเขียนว่าอาจิมเนี่ยอาจิม ซูมไปทูนิเซียก่อนฮะ แล้วค่อยหา Road Angle Road Line Up ทิศเหนือหันหน้าไปทาง ตรงนี้ครับผม แสดงว่าทิศตะวันตกเป็นทะเลเนี่ย ทิศตะวันตกเป็นทะเล ซูมไปตรงที่มีความเป็นไปได้ว่าทิศตะวันตกเป็นทะเล ตรงไหนมั่งฮะ มีตรงนี้ เอ้ย นี่ไงอาจิม ทิศตะวันตกเป็นทะเลอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย น่าจะถูกต้องแหละ คือที่ผมซูมมาตรงนี้แต่ไม่ซูมทิศเหนือ เพราะว่าตรงทิศเหนือต้นไม้มันจะเยอะเนาะ ตรงนี้มันจะแห้งฮะ แต่ถ้าเป็นตรงเนี้ย มันมีโอกาสที่จะมีทิศตะวันตกเป็นทะเลเหมือนกัน แต่ว่าต้นไม้ไม่ใช่แบบนี้ครับผม มันจะไม่ได้แห้งๆ ดูแห้งๆแบบเนี้ย แล้ว road line up south west ไปทาง ทะเล ก็คือตรงนี้ครับผม ถูกต้องเลย อันนี้ถูกต้องทุกอย่างเลยครับผม น่าจะถูกแหละ โอเคฮะ 25,000 คะแนนเต็มครับผม ใน map นี้ฮะ โดนโบลิเวียไป 2 รอบเลยครับผม มีตูนิเซีย แล้วก็มีเอสวาตินี มีตรงออสเตรเลียตรงนี้เนาะ ออสเตรเลียอาจจะหานานหน่อย 2 นาที 58 โอเคฮะ แล้วก็ map ครับผม ชื่อว่า map Eco Location ฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ฮะ อาจจะเล่นแบบฝึก pinpoint หรือฝึกแบบว่าฝึกอ่านชื่อเมือง แล้วก็ฝึกจำชื่อเมืองอะไรอย่างนี้เนาะ หรือฝึกแบบดูสภาพแวดล้อมทั่วๆไปในภูมิศาสตร์อะไรอย่างนี้ครับผม ก็สามารถมาเล่นกันได้ฮะ กับแบบนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะ ขอบคุณสมาชิกด้วยครับผม แล้วก็ใครอยากกินซอฟคุกกี้ฮะ สามารถเข้า IG นี้ได้เลยครับผม dookdee_cookie ที่ขึ้นตามด้านล่างฮะ แล้วก็ใครอยู่ใกล้ๆบางซื่อครับผม ก็สามารถกินคุกกี้ได้ที่ร้านตากแดดคอฟฟี่ฮะ ในวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์เลยครับผม ก็ขอบคุณร้านตากแดดคอฟฟี่มากๆครับผม ลงคลิปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม